บ่แล้วบ่อยู่บ่เซาคือเก่าค่ะเพื่อนๆบ่แล้วหัวบ่แล้วหางจักเทื่อก็สิมาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกคือเก่านะคะสักข้าวเช้าแล้วก็แล้วข้าวเที่ยงแล้วก็แล้วรอบนี้เป็นข้าวแลงค่ะเพื่อนๆมื้อนี้สิเฮ็ดลาบหมูนะคะมื้อนี้ก็สิหุงข้าวเหนียวนะกินข้าวเจ้ามาหลายมื้อแล้วค่ะมื้อนี้ก็เลยสิเฮ็ดข้าวเหนียวเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะมื้ออื่นก็สิเริ่มเฮ็ดงานนะคะแมวก็ค้างหม้อไฟอ่าเป็นไฟแก๊สนะคะเพราะว่าก้น กะละมังมันใช้บ่ได้กับหม้อเตาไฟฟ้านะคะแมวก็เตรียมของก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นสะระแหน่ที่ปลูกใส่กระถางยกออกมาจากตู้อบความร้อนนะคะเอามาตั้งไว้นะคะว่าตั้งไว้ทางในนะคะนี่แมวก็มาเด็ดแสงมันก็สิมืดแน่นะคะเพราะไฟในบ้านมุมนี้มันสลัวก็สิมีสะระแหน่กับซี่หอมนะคะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สิมาทำการหั่นนะคะมาล้างก่อนค่ะเพื่อนๆก่อนสิไปหั่นผักเราก็มารวนเนื้อไว้ซะก่อนเพื่อสิบ่ให้เนื้อมันร้อนเกินไปนะคะอันนี้ก็สิรวนจนให้มันอ่าสุกนะคะอันนี้ก็สิใส่เกลือลงไปนิดนึงเพื่ออ่าดับคาวนะคะอันนี้ก็ก็สิเติมน้ำไปน้อยนึงนะคะเพื่อเวลาเราลาบแล้วมันสิบ่แห้งเกินไปนะคะนี่อันนี้ก็คนคนจนมันสุกพู้นล่ะค่ะพี่น้องนี่บรรยากาศการทำกับข้าวบ่แล้วหัวจักเทื่อบ่แล้วบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินค่ะเพื่อนๆเพราะลูกมีลูกมีเต้าเนาะข้าวเราก็ใกล้ได้ที่แล้วนี่หลังจากนั้นเราก็มาหั่นผักค่ะหั่นซี่หอมก่อนเนาะใส่อ่าถ้วยไว้เนาะเราสิใส่ผักหลายๆนะคะเพื่อเพื่อเขายุบนะคะอันนี้ก็เป็นต้นหอมนะคะก็สิต้นใหญ่กว่าหอมแบ่งบ้านเราอยู่นะคะหอมแบ่งฝรั่งเนาะนี่ก็เตรียมไว้คือเก่านะคะก็หั่นกึกๆกักๆไปค่ะอันนี้ก็เป็นสะระแหน่ที่เราใช้กรรไกรหนีบมาเมื่อกี้นะคะเนี่ยนางค่อนข้างที่สิแตกหน่อแตกแขนงดีดีกินก็บ่ทันดอกค่ะเพราะว่ายิ่งตัดยิ่งแตกออกสะอ่อนงามงามถ้าเราได้กินกับขนมจีนแฮ่งเซาสิแซ่บค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันอ่อนแรงค่ะนี่แมวก็เด็ดกึบกับกึบกับไว้นะคะคลิปมื้อนี้อาจสิเป็นคลิปยาวจักหน่อยเด้อค่ะเพราะแมวก็ตัดอ่าบ่ค่อยเก่งปานใดนะขออภัยเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะอันนี้ก็เป็นอ่าใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดที่เราแช่ตู้แข็งไว้นะคะเอามาก็มาดึงก้านออกแล้วก็หั่นนะคะเพื่อนๆหั่นให้มันเป็นอ่าฝอยเส้นเส้นน้อยๆนะคะเป็นเส้นฝอยๆคือเราลาบงัวอยู่บ้านเราลาบหมูอยู่บ้านเราล่ะค่ะถ้าบ่ใส่ก็บ่หอมเนาะถ้าขาดอันใบมะกรูดเข้าไปแล้วมันก็อืมคือจั่งบ่แม่นลาบนี่เนาะเพื่อนๆนี่หั่นเรียบร้อยก็เตรียมทุกอย่างก็หั่นหัวหอมแดงใส่ไปนิดนึงนะคะเพราะว่าหอมแดงนี่แซ่บเข้ากันกับเนื้อกับลาบนะคะพี่น้องนี่นี่ก็หั่นไว้เตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวเราจั่งไปลาบเนาะ นี่เอาใส่ถ้วยไว้คือเก่านะคะ เอาซัมมะปิไว้ในถ้วยเดียวนะคะ จักอันใดเป็นอันใดก็สิไปลงหม้องเดียวกันคือเก่าเนาะ เจ้าว่าบ่ นี่เตรียมเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาหั่นบักนาวค่ะ บักนาวนี่ใส่ลูกหนึ่งนะคะ ลูกนี้ค่อนข้างสิเหี่ยวแล้วก็เลยฟ้าวใส่ก่อน เพราะเดี๋ยวมันสิเสียนะคะ เพราะทิ้งไปหลายลูกแล้ว กินบ่ทันนะคะ อันนี้เราก็มาหั่นเครื่องเคียงกันนะคะ อันนี้เป็นเครื่องเคียงก็มีบักแตงนะคะ แมวก็บ่ได้มีผักหยังหลายนะคะ ซื้อมาบางเทื่อก็ซื้อมาก็กินบ่ทันค่ะเพื่อนๆ มีบักแตง แล้วก็มีกะหล่ำนะ หั่นผักเรียบร้อยแล้วเราก็จัดใส่จานไว้นะคะพี่น้อง หลังจากนั้นพักหนึ่งข้าวเราก็สิเริ่มสุกได้ที่แล้วเราก็มาทิกทิกทิกนะคะพี่น้อง ที่เคยทิกไปทิกมาแล้วก็คนข้างหน้าให้บ่ให้มันน่ะเหนียวอยู่แต่หม้องเดียวนะคะ พอคนแล้วเราก็พักข้าวไว้รออีกแป๊บหนึ่ง บัดนี้เราก็มาลาบนะคะ ลาบนี่เราสิใส่ข้าวคั่ว ผงชูรสนะคะ แล้วก็พริกป่น พริก อ่า คั่วเราเนาะค่ะพี่น้อง นี่คั่วมาแต่บ้านนะคะ แล้วก็ใส่รสดีนิดหน่อย น้ำปลาค่ะ อืม ตาหอม หอม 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 หอมแห้งค่ะพี่น้อง เอาคนคนคุเลไปค่ะ พอคนได้นิดนึงแล้วเราก็เตรียมใส่บักนาวนะคะ จั่งสิเป็นลาบนะ ข้าวคั่วหัวหอมบักนาวยัดจัดลงไปค่ะพี่น้อง นี่จั่งสิแม่นลาบค่ะ อืม บีบไปสามเปียงค่ะ หลังจากนั้นก็คนคุเลคุเลเข้าไป พอคนเรียบร้อยซิมรสตามชอบแล้วเราก็ใส่ผักของเราที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่มีหอมแดงบักกูดสะระแหน่ชีหอมต้นหอมบักพริกหลอบักพริกหน่วยค่ะ ต้นหอมก็ใส่ลงไปค่ะ ใส่ซุอันซุแนว นี่สีสันมาแล้วค่ะ สีสันมาน่ากินบ่ค่ะ หอมห่วยๆ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าลาบ ใส่ผักสมปีสุสิ่งสุอย่างลงไปก็เป็นลาบ สีสันได้น่ากินบ่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเทใส่กะละมังใส่หม้อใส่ถาดใส่ไหใส่จานของเราเลยนะคะ จักสิเอิ้นแนวใดดอกค่ะ อันนี้บ่รู้ว่าเขาสิเอิ้นอิหยัง เอิ้นถาดโถหรือถาดแก้ว เออ ประมาณนั้นล่ะ นี่เรียบร้อยก็จัดแต่งให้สวยงามจักหน่อย จึ๊กจึ๊บจับจับนี่เห็นบ่ อื้อหือ งามไปงามไป อ่ะ เอาบ่มีหม้องสิวาง อ่ะ สวยไป อ่ะ นี่หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบแล้วก็บ่แล้วดอกพี่น้อง นี่เห็นบ่ เขาก็ขอไอ้ไข่เจียวมานะ ลูกสาวหลาขอไข่เจียวนะ คุณแม่ก็จัดเติมจัดเติมให้เลยนะคะพี่น้อง นี่นี่นี่เห็นบ่ ไข่เจียวแมวก็เฮ็ดบ่ยาก ใส่ชูรสนิดนึงนะคะ อย่าใส่หลายเพราะเด็กน้อยกิน แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ส่ำนั้น แค่นี้ก็แซ่บค่ะเพื่อนๆ บ่ต้องใส่หยังหลาย ถ้าเฮ็ดให้เด็กใหญ่กินจั่งซี้ เราก็สิใส่หัวหอมใหญ่เข้าไปนำนิดนึงนะคะ เพื่อความหวาน อืม สำหรับคนน้อยเขาชอบกินแค่ส่ำนี้นะคะ บ่มีผัก นี่พับแป๊บปั๊บแป๊บเรียบร้อย อาหารคุณลูก นี่เป็นอันเสร็จพิธีการทอดไข่เจียวนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็ข้าวสุกพอดีค่ะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเรียบร้อยแล้วข้าวก็สุกพอดี เป็นไดกิ้งบึบ มีผู้เฮ็ดคือกันกับแมวบ่ ทิกๆแล้วกิ้งบึบเอาเลยเอาแค่นี้ง่ายๆสะดวกสบาย เฮ้ยสิไปเฮ็ดหยังยากกับข้าวลูกกับข้าวเต้า นี่เรียบร้อยไป กินข้าวบัดนี้ <laughs> มาซิมก่อนค่ะพี่น้อง ก่อนลูกสิกินได้แม่ต้องซิมก่อนห่ามียาพิษเนาะ เอาซิมเบิ่งก่อนแซ่บเออ ถ้าแซ่บคุณแม่ก็อิ่ม อิ่มก่อนลูกแล้วค่ะเกือบหนึ่ง อืมแซ่บ พากไปน้ำลายก็ไหลไปหิว กินอิ่มแล้วเด้ค่ะ จั่งมาพากบัดนี้ก็ซิมไข่เนาะ ซิมไข่ก่อนโอ้ยแซ่บแซ่บติดใจไข่เจียวคุณแม่แมวนี้อร่อยที่สุดในโลกพะนะลูกสาวว่าแค่นี้เด้อจ้าบ๊ายบายจ้า